มาต่อกันที่ข่าวจังหวัดเชียงรายค่ะ ทางด้านของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดประชุมวิชาการเผยแพร่ผลงานวิจัยและวิชาการด้านแผ่นดินไหว เพื่อรับมือแผ่นดินไหวจำกัดความสูญเสียด้านวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ และมูลนิธิมดชนะภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดประชุมวิชาการเผยแพร่ผลงานวิจัยและวิชาการด้านแผ่นดินไหว โดยมีดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานเปิดประชุม ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนทั้งภาครัฐ หน่วยงานทั้งจากภาครัฐและเอกชน นักวิจัยและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่โรงแรมเดอะเฮอริเทจเชียงราย
ทั้งนี้ค่ะการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวจากอดีตถึงปัจจุบันจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่แม่ลาวเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 ค่ะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในประเทศไทยขนาด 6.3 ริกเตอร์ที่มีศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวอยู่ที่ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายสร้างความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินและความเสียหายส่วนใหญ่เกิดกับอาคารสถานที่ซึ่งปีนี้ค่ะ 2567 จะครบรอบ 10 ปีที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแม่ลาวศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติได้นำข้อมูลทางวิชาการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวจากอดีตเพื่อให้ความรู้กับประชาชนและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมภายในงานเป็นการเสวนาวิชาการในประเด็นต่างๆ เช่น การเสริมกำลังอาคารที่มีอยู่ การเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวคิดสำหรับเตรียมความพร้อมการรับมือแผ่นดินไหวในอนาคต